สวัสดีค่ะ วันนี้เซลทิปนะคะ เซลทิปจะมาพูดถึงเรื่องการใช้งานเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะคะ เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ใช้งานง่ายและช่วยให้การขับขี่มีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเซลทิปจะมาอธิบายสัญลักษณ์บนคันโยกเกียร์ให้ฟังกันก่อนนะคะ ว่าสัญลักษณ์แต่ละตัวที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมีความหมายยังไงนะคะ สัญลักษณ์ตัว P หรือ Parking ใช้สำหรับจอดรถ R หรือ Reverse ใช้สำหรับถอยหลัง N หรือ Neutral ใช้สำหรับหยุดรถหรือรอให้รถเคลื่อนที่ และ D หรือ Drive ใช้สำหรับขับขี่หรือเคลื่อนรถไปข้างหน้านะคะ และถ้าเราอยากจะเปลี่ยนโหมดจากการขับขี่เกียร์อัตโนมัติเป็นเกียร์ธรรมดา เราสามารถทำได้โดยการปรับคันโยกเข้าหาตัวเอง และดูที่สัญลักษณ์ค่ะ จะมีลบและบวกค่ะ เครื่องหมายลบหมายถึงว่าเราจะใช้เมื่อเราต้องการใช้ความเร็วที่ต่ำลงหรือขึ้นลงทางชัน ส่วนเครื่องหมายบวก หมายความว่า เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราต้องการเร่งความเร็วให้สูงขึ้น ส่วนข้อดีของเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะคะ ก็คือประหยัดน้ำมันมากขึ้นเนื่องจากมีตำแหน่งเกียร์ที่เพิ่มขึ้นและรอบเครื่องที่เหมาะสม การเปลี่ยนเกียร์มีความนุ่มนวลลื่นไหลไม่กระตุก อัตราเร่งดีขึ้น สามารถส่งกำลังได้อย่างต่อเนื่องทำให้การขับขี่มีความสนุกมากยิ่งขึ้น และเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดของเรานะคะ ยังสามารถรองรับแรงบิดที่สูงๆได้ และคุณรู้ไหมว่าเกียร์ แปด สปีดของ Isuzu ไม่ได้มีแค่เกียร์เยอะ แต่เป็นเกียร์ที่โคตรฉลาดเลย เพราะมีการเปลี่ยนเกียร์ที่ไวกว่าเดิม นุ่มนวลกว่าเดิม ขับในเมืองก็ลื่นไหล ขับไกลๆก็ประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ และการออกตัวก็แรง เพราะเกียร์ต้นจัดแรงบิดให้เต็มมือ แต่พอวิ่งเร็ว รอบเครื่องก็ต่ำลง ทำให้ประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ การขับขี่ก็เงียบ สบาย กินน้ำมันน้อยลงค่ะ และที่เจ๋งที่สุดก็คือระบบจะเรียนรู้การใช้งานจากการขับขี่ของเรา ก็คือถ้าเราขับช้าๆ ระบบก็จะเปลี่ยนเกียร์ให้เราเร็วขึ้น แต่ถ้าเราขับเร็วก็จะเปลี่ยนเกียร์เพื่อที่จะให้เราส่งอัตราเร่งได้เร็วที่สุดค่ะ สรุปง่ายๆก็คือเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดของเรานะคะ ขับดีขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น นุ่มนวลและตอบสนองการขับขี่ได้ดีแน่นอนค่ะ เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนี่แหละ คู่ชีวิตคนขับตัวจริง